สวัสดีครับทุกท่านครับ ตั๊กแตนครับตั๊กแตน <laughs> เมื่อมันยังไม่ลงตัวมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้เรื่อยๆนะครับที่เลี้ยงครับ สรุปครับ โรงเรือนที่หนึ่งคือจุดนี้นะครับนะ โรงเรือนที่หนึ่งคือจุดนี้นะครับพี่น้องนี่โอ้ยเหมาะมากเลยเหมาะมากเลยเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ไอ้ที่รกๆเอาไว้ก่อนครับไอ้ที่ของท่านไพรัตน์กับคุณนายสวัยก็จะทำ ที่เริ่มตรงนี้ก่อน อาไปดูจุดที่สองครับท่านตามผมมานะ ดูความรกๆไปก่อน นะไปอย่างเร็วเลยเวลามันจะไม่พอ <laughs> อ่ะจุดที่สองครับจุดที่สอง จุดที่สองครับท่านครับโอ้นี่พี่น้องเอ้ยเหมาะสมมากเลยเห็นไหม เห็นไหมนี่คือบอกตัวเองนะ <laughs> หลายแต่ผมก็บอกผมวนเนี่ย ตรงนี้คือจุดที่สองนะครับตรงนี้จะให้ท่านพลดานะครับมาทำ พอพลดานะครับจะได้ไปตรงนี้นะครับ ส่วนที่มันรกๆที่ผมพาท่านไปดูตะกี้เนี่ยเอาไว้ก่อน วันนี้จะทำสองจุดนี้ก่อนแล้วก็จะปล่อย เอาไข่ตั๊กแตนลงเลยนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่บ้านท่านไพรัตน์เดี๋ยวก็จะไปทำเหมือนกัน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับโอ้ยติดตามกันเป็นหลายพันคนแล้วตอนนี้คลิปของนายบุญรักษ์นะทุกคนก็ชื่นชมในความบ้าบอคอแตก ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า นะครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่ซอยคนเกษียณ <laughs> ขอบคุณครับ